สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็ม กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และ RIP พบร่างตัวประกันชาวอิสราเอลที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปเสียชีวิต และสภาพฉนวน Gaza ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ตึกของประชาชนเป็นฐานก่อการร้ายถูกกองทัพอิสราเอลทำลายเสียหายยับเยิน มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ และกองทัพอิสราเอลปลิดชีพแกนนำคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อีกหนึ่งคน ไปเกิดใหม่เรียบร้อย เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับได้ยิงของใหญ่ถล่มโจมตีใส่ฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องที่เป็นพันธมิตรกับฮามาสนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลได้ทำการยิงระเบิดเจแดมและอาวุธหนักต่างๆนะครับถล่มซัดตึมซัดตึมใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนในพื้นที่เมืองไอดาอันชับ อานูน ทาเย ฮาฟา เมื่อไม่นานมานี้นะครับท่ามกลางการโจมตีของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เหิมเกริมก่อนหน้านี้ยิงจรวดใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลและนำมาสู่การยิงตอบโต้สวนกลับอย่างหนักหน่วงของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้ใส่ตำแหน่งจุดปล่อยจรวดฐานที่มั่นและคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ติดกับทางเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่อาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah คาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเลือนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดนไปเต็มซะขนาดนั้นและกองทัพอิสราเอลยังได้รายงานเพิ่มเติมว่าได้ระดมยิงด้วยปืนใหญ่ด้วยนะครับโจมตีพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่เมืองไอตาอันชาบนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำจนทำให้ฐานที่มั่นจุดปล่อยจรวดรวมถึงคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เสียหายยับเยินจากตึกแข็งๆก็เหลือแต่ซากปรักหักพังแบบนี้นะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลรายงานว่าจรวด5ลูกนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยิงข้ามแดนมาโจมตีใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลทางตอนเหนือนะครับและมีการยิงหลายระลอกแต่ไม่มีรายงานการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากทางฝั่งของประเทศอิสราเอลนะครับและจากนั้นกองทัพอิสราเอลจึงได้จัดการยิงระเบิดเจแดมและอาวุธหนักรวมถึงปืนใหญ่นะครับถล่มโจมตีสวนกลับใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไปในที่สุดนะครับรุนแรงมากจริงๆเลยนะครับพี่น้อง มองไกลๆมองด้วยภาพขาวดำยังแรงขนาดนี้นะครับถ้าภาพสีคงจะแรงหนักหน่วงน่าดูนะครับไฟลุกโชติช่วงชัชวาลแน่นอนนะครับจากแรงระเบิดของลูกระเบิดเจแดมและปืนใหญ่ของอิสราเอลนะครับที่ระดมโจมตีสู่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องจากการที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลช่วยฮามาสงานนี้กองทัพอิสราเอลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพอันดับต้นของโลกก็ไม่ยอมให้กระทำเช่นนั้นฟางเดียวนะครับจึงจัดการหนักหน่วงสะสมแบบนี้นะครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้ควันขโมงกระจายกระจายแบบนี้ไปทุกทิศทุกทางที่มีอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah คาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกิดสยองจำนวนมากแน่นอนจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นข่าวเศร้าของทางฝั่งประเทศอิสราเอลนะครับเมื่อกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าตัวประกันชาวอิสราเอลนะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาได้พบร่างของเขานะครับที่มีตัวประกันของอิสราเอลจำนวน1คนนะครับที่เสียชีวิตในระหว่างการที่กองทัพภาคพื้นดินอิสราเอลบุกเข้าจู่โจมและตรวจค้นและพบร่างของเขานะครับและพิสูจน์ตัวบุคคลแล้วนะครับว่าเป็นชาวอิสราเอลโดยชาวอิสราเอลคนนี้ชื่อนายเอลาดคัตซีนะครับผู้ล่วงลับจากการที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปและถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในพื้นที่สนามรบในฉนวน Gaza นะครับพี่น้องซึ่งทางกองทัพอิสราเอลและหน่วยซินเบตก็กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของนายเอลาดคัตซีคนนี้นะครับโดยนายคัตซีนะครับเป็นหนึ่งใน 253 คนที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสลักพาตัวไปในระหว่างการโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ของกลุ่มก่อการร้ายยิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะครับได้ลักพาตัวเขาออกจากบ้านในเขตคิบบุตพร้อมกับพ่อแม่ของเขานะครับโดยในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับกลุ่มยิฮาดอิสลามได้เผยแพร่คลิปวิดีโอโฆษณาชวนเชื่อที่แสดงให้เห็นนายคัตซีและนายกาดีโมเสสตัวประกันอีกคนยังมีชีวิตอยู่นะครับในระหว่างการอัดวิดีโอของกลุ่มก่อการร้ายยิฮาดอิสลามพันธมิตรฮามาสนะครับซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะพูดภายใต้การข่มขู่นะครับโดยได้ยินทั้งคู่ในคลิปนั้นแยกกันนะครับและเตือนในคลิปวิดีโอว่าพวกเขาอาจเสียชีวิตทุกเมื่อเนื่องจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลในฉนวน Gaza ว่าอย่างนั้นนะครับแต่สุดท้ายนายคัตซีและเพื่อนของเขานะครับตอนนี้พบร่างแต่นายคัตซีคนเดียวได้ถูกกลุ่มก่อการร้ายยิฮาดอิสลามพันธมิตรฮามาสสังหารเสียชีวิตในพื้นที่ค่ายผู้ลี้ภัยในเขตคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวน Gaza นะครับในสถานที่ที่ซึ่งหน่วยปฏิบัติการก่อการร้ายฮามาสและยิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ใช้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งกองทหารของหน่วยคอมมานโดของอิสราเอลหน่วยแม็กแลนและหน่วยอีกอนะครับมาถึงที่เกิดเหตุและขุดศพออกมานะครับก็พบว่าเป็นร่างของเขาและนำร่างของเขากลับไปยังประเทศอิสราเอลเพื่อให้ญาตินำไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับแอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเขาด้วยนะครับและขอให้กรรมตามสนองคนที่ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแบบนี้ด้วยนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์สภาพความเสียหาย ของฉนวน Gaza นะครับที่ถูกกองทัพอิสราเอลทำลายเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza เนื่องจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ตึกอาคารพลเรือนเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลและทหารอิสราเอลจึงนำมาสู่การโจมตีแบบเสียหายพังพินาศแบบนี้นะครับพี่น้องราบพนาศูนย์แบบนี้ที่ตีมูลค่าถึงหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับตามการรายงานของ UN โดย UN นั้นรายงานว่าความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานของฉนวน Gaza นะครับมีมูลค่าสูงถึงประมาณ 18.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับซึ่งเกือบเท่ากับ GDP ทั้งหมดของธนาคารเวสต์แบงก์และฉนวน Gaza ในปี 2565 ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งรวมถึงสถานที่สำคัญหลายแห่งเช่นสถานที่สักการะ 18 แห่งที่พักอาศัยจำนวน 22,600 ยูนิตศูนย์การแพทย์จำนวน 19 แห่งสถานศึกษาจำนวน 90 แห่งโรงงานอุตสาหกรรมอีก 70 แห่งและสำนักงานสื่ออีก 49 แห่งนะครับถูกทำลายเสียหายย่อยยับจากน้ำมือของกองทัพอิสราเอลเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ใช้ฐานเหล่านี้นะครับเป็นฐานก่อการร้ายโดยกองทัพอิสราเอลไม่มีทางเลือกนะครับต้องกำจัดให้หมดไปเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะได้ไม่มาดักเล่นงานทหารอิสราเอลได้อีกต่อไปและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าสามารถปลิดชีพแกนนำคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อีกหนึ่งคนอีกแล้วนะครับพี่น้องพร้อมริ้วล้อของเขาโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสในหน่วยรักษาความปลอดภัยภายในกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศในฉนวน Gaza เมื่อต้นสัปดาห์นี้นะครับตามที่กองทัพอิสราเอลและหน่วยซินเบตได้ประกาศออกมานะครับโดยนายคนนี้ที่เป็นแกนนำฮามาสชื่อนายอัครัมอับอัลลามานฮุเซนซาลามานะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลและซินเบตรายงานไว้ว่าเขาดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งในฮามาสรวมถึงรองหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงภายในเขตคานยูนิสและสุดท้ายเขาก็ถูกกรรมตามสนองนะครับถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลในฉนวน Gaza ตอนใต้เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ โดยการประกาศของกองทัพอิสราเอลดังกล่าวระบุว่านายซามาลาคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติการก่อการร้ายครั้งใหญ่ในฉนวน Gaza โดยมีจุดมุ่งหมายจะทำลายกิจกรรมของกองทัพอิสราเอลและรับผิดชอบในการวางแผนและปฏิบัติการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสต่อทหารอิสราเอลหลายครั้งนะครับแต่มาวันนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ปลิดชีพเขาเรียบร้อยเป็นปุ๋ยในฉนวน Gaza เรียบร้อยนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ